ขาหรือเปล่าไม่รู้ เอาเอาโอ้ย มีตัวครับเอาหลุดไปแล้วด้วยเออ สวัสดีครับพี่ๆนานานะวันนี้ มาเจอกันอีกแล้วนะที่ หมายสระตรงเก่าตรงนี้นะฮะไม่ได้ว่าหลายวันเลยนะ ได้มาอยู่แต่ไม่ได้ตกปลานะเพราะว่าตั้งแต่มันนิ่งๆไปหลายวันมันก็ปลาไม่กินเบ็ดมันหนาว วันนี้เห็นอากาศมันขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ก็ลองดูนะครับตอนเย็นเนี่ยนะว่ามันจะกินเหมือน เมื่อก่อนอีกไหมนะครับ ตอนนี้ก็ลองโยนเบ็ดไปดู ปลาก็ยัง พอออกมาเล่นน้ำอยู่นะ แต่ว่าไม่รู้จะกินเบ็ดหรือเปล่านะครับไอ้ตรงนี้นะ เดี๋ยวลองมาดูกันสักหน่อย มันหายไปไหนไม่รู้ นะครับไม่กินเบ็ดไม่ได้หายไปไหนหรอกว่าอยู่อากาศมันเย็นหรือเปล่า ก็เลยลอง <coughs> สักหน่อย ก็เห็นมัน เนี่ยออกมา เล่นน้ำอยู่นะผมลองเอาอาหารอ่อยเข้าไป มันก็ยังมีวับๆแวบๆอยู่นะเนี่ย <coughs> อากาศไม่ค่อยดีนะเนี่ยเป็นหวัดเป็นไข้ ตรงนี้ด้วยนะฮะตรงนี้เดี๋ยวเราลองตกดูสักหน่อยนะเพราะว่า น้ำมันแห้งมากเลยนะ พอน้ำมันแห้งมากๆนี่ ผมรู้สึกว่า มันมีปลามา มันเยอะขึ้นนะ มันเริ่มมาเยอะขึ้นเพราะว่าน้ำมัน มารวมกันตรงนี้แล้วนะฮะ คิดว่านี่ ไม่เกิน เดือนนี้ว่าไม่น่าเหลือแล้วนะน้ำ ฝั่งนู้นนี่รอฟังเสียงเอาน้ำดึงมันก็ลากเบ็ดลงไปนะ ฝั่งนี้ลองสุ่มดูหน่อย ผมว่าปลามันเล่นน้ำเยอะมากเลยดูดิ เนี่ยเริ่มกินละ ยังมีปลาตุบตับตุบตับพี่ไม่รู้ปลาดุกหรือเปล่า ปลาเล็กก็น่าจะเยอะพอๆกันนะฮะ น่าจะเยอะกว่าปลาใหญ่อะปลาเล็ก หมดแล้วมั้งลงไปมันก็ลุมกินเลยนะผมว่า ปลา แต่ว่าผมก็อ่อยอาหารให้ตลอดเลยนะ เพราะว่ามัน จะได้กินด้วยนะ เพราะว่ามันไม่มีที่กินนะ น้ำมันไหลมาทางนี้หมดละ ฝั่งสระเงียบเลย มันก็เริ่มกินนะเนี่ย ยึกยึกยักยักอยู่เนี่ย เดี๋ยวทริปหน้านี้เราไปเจอกันที่ สมุทรสาครนะฮะ แม่น้ำแม่กลอง แต่ว่ามันก็มีเตือนอยู่นะเรื่องน้ำทะเลหนุนสูงไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ผมไม่เคยไปแถวนู้นนะฮะ ก็เลย ไปจอง ห้องริมแม่น้ำไว้ตรงนู้นเขาบอกตกกุ้งตกปลาได้เลย ผมก็ไม่เคยเดี๋ยวลองไปเจอกันทริปหน้านะทริปหน้าเดี๋ยวยังไงจะอัปเดตให้ดูนะฮะ น่าจะปลาน้อยหรือเปล่า กินมันลุมกินแบบอันนี้เลยนะ เนี่ยหมดเลย ไม่ได้ลงคลิปหลายวันเลยนะ ลองดูดิ น้ำมันแห้งมากเลยนะ ผมว่าน่าจะประมาณ ถึงขาหรือเปล่าไม่รู้ เอาเอาโอ้ย มีตัวครับเอาหลุดไปแล้วด้วยเออ ตัวไม่ค่อยใหญ่ตัวเนี้ย นี่นะ เดี๋ยวเราเอาไป อันนี้ ไซส์ ไซส์ไปเลี้ยงไว้ก่อน นี่จะไปเลี้ยงไว้ก่อนนะ ตรงนี้แหละที่ผมตุนไว้ มันมีอาหาร เออ เดี๋ยวลองดู เพราะว่าถ้า ตรงนี้นะ ถ้าเราไม่ ไม่วิทนะฮะ ตอนนี้มันแห้งๆอ่ะ นก นกนะฮะ ที่เยอะนะ นกกระสา นกกระยางอะไรเนี่ย ลงมากินหมดอะปลา ตัวเล็กก็เอาไปปล่อยนะครับผม ตัวใหญ่เราก็ คัดเลี้ยงไว้ เอาไว้กินนะครับ ลากนะลากนะ โอ้ยหลุดไปละ แต่ขอเบ็ดอันนี้มันใหญ่ไปหน่อย <coughs> มี มันน่าจะมี ปลาไซส์นี้เยอะพอสมควร ลงปุ๊บกินปั๊บเลยนะเนี่ย ลงลงปุ๊บกินปั๊บเลย โอ้ <laughs> เฮ้ยมันมีปลานี่ด้วย ปลาอะไรกินเหมือนปลาสลิดเลย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขยับก่อน เมื่อกี้มันเหมือนปลาสลิดเลย ลากไปแล้วนะลากไปแล้ว โอ้เนี่ยมันหลุด ตะขอมันจะใหญ่ไปหน่อยนะเพราะว่า ถ้าปลาเล็กกินนี่มันน่าจะติด ถ้าใครกลับไปดูคลิปเนี่ยหนก่อนเนี่ย ปลาช่อนทั้งเล็กทั้งใหญ่นี่สามสี่ห้าสิบตัวเลยนะไอ้ตรงนี้นะฮะรับปลาสลิดเพียบเลย ไปละไปละ เดี๋ยวตัวเล็กเราจะปล่อยนะ โอ้ มันก็มันดี อย่างเงี้ยมัน ได้ไม่ได้ก็คือมัน ลองดูแถวนี้แหละ นี่นะฮะ ลงปุ๊บก็กินปั๊บเลยแหละเนี่ยลากแล้วเนี่ย หมดแล้วมั้งนี่ เออ กินไวเฮ้ย เอาอีกทีดิ <laughs> ไม่ทัน เนี่ยอาหารหมดแล้วเนี่ย กินเร็วมากเลย โอ้ โห ดูแต่ละไซส์ถึงว่า โอ้ ตัวน้อยมากเลย โอ้ เอาครับมันต้องมีตัวใหญ่บ้างแหละ เดี๋ยว ลองลงลึกๆหน่อย มันกำลังไซส์กำลังดื้อนะ น่าจะอยู่เป็นหลุมเลยแหละตัวนี้นะฮะ เอาละลากไปละ โอ้ ยังไม่หมดเลย เอา อีกทีดิ ถ้าตะถ้าตะขอเล็กนี่น่าจะได้ดีเลยนะไอตัวเล็กๆนี่ถ้าเราจะ ตกปลาขึ้นมาแล้วมาคัดปล่อย หมดแล้วมั้งหมดแล้ว ลองดูฮะ มันเยอะนะเนี่ยดูดิ ดูมัน ขึ้นมาเล่นน้ำ ทุ่นเบ็ดนี่ไม่ได้อยู่นิ่งเลย โอ้มันดูมันมีตัวใหญ่นะ โอ้โห ไอ้ฝั่งนู้นเงียบเลยด้านหลังเรา โอ้ โอ้ใส่ปลาน้อยเยอะมาก โอ้ ลองแถวนี้ดิ เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยผมจะลองเอาจอบขุดให้เป็นหลุมไปเลยแถวนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยว <coughs> หน้าฝนต่อไปมันจะได้มีปลามาค่อนเยอะ เอาละเอาละ ผมจะไม่ได้ซูมให้ดูนะฮะเพราะว่ามัน วันนี้ก็มาแบบเลิกงานแล้วมาเลย ไม่ได้เอาแบบ ขาตั้งกล้องมาอะไรเงี้ย กะว่าจะไม่อันนี้นะฮะเพราะว่ามันมาค่ำ มืดทีไรมันก็ ไม่ค่อยได้จะมีคลิปให้ นานาพี่ๆเห็น จริงๆถ้าได้ปลาเยอะๆเนี่ย มันก็พอไปทำกับข้าวเลยนะ ถ้าไม่ได้ตัวใหญ่ๆนะฮะ หนก่อนก็เอาไปทำกับข้าวได้แค่ ห้าหกตัวเนี่ยโหตัวเบ้อเริ่มเลยนะปลาหมอปลาดุก ถ้าได้น้อยก็จะ ขังไว้ก่อนแล้วเราก็มายกไปทำกับข้าวนะ เลี้ยงไว้ในสระ ใส่จะอิ่มแล้วมั้งเงียบ นี่นะ เดี๋ยวลองเอา มันน่าจะลงลึกเกินไป เพราะน้ำมันตื้น ลากละ มันกินแบบนี้มัน มันเป็นปลาน้อยมันลุมกินจนหมด จะไปเลือกจุดนู้นดีกว่า เผื่อมีตัวใหญ่ โอ้มันลุมมันลุมกันเลยอะ โอ้มันลุมกันนะฮะมัน โอ้หลุดหลุดโอ้ไม่กี้ติดอยู่นะ ไม่เอ้ยไม่นี่ เนี่ย ถือว่ามาเลี้ยงปลาด้วยกันครับตอนเย็น แต่ช่วงนี้มันอากาศมันก็ยังเย็นอยู่นะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ชลบุรีนี่ยังเย็นอยู่นะฮะ ตอนเช้าก็ยังยี่สิบ อาจจะไม่สู้เท่าภาคเหนืออีสานนะเนาะ แต่ว่าที่นี่ถือว่าอากาศเย็นนะ ผมสังเกตว่าปลาไม่ มันก็ไม่กินอาหารเลยครับหน้านี้ เวลาเราเอาอาหารไปหว่านหวานไว้ อย่างที่เคยหว่านไว้ มันก็ไม่ค่อยกินนะ จะกินถ้าลองดูวันหยุดอะ ตอนเที่ยงตอนร้อนๆกินนะ แล้วก็เย็นๆมาจะไม่กินอะเนี่ยค่ำๆนี้มันไม่ค่อยกินเท่าไหร่ อย่างเมื่อกี้ยังแบบโอ้โห <coughs> ยังได้ยังหลุดยังได้ยังหลุดอยู่นะ อย่างเงี้ยหายไปเลยขอบคุณนะพี่ๆนะนะนะที่เข้ามารับชม แล้วก็ให้กำลังใจคนบ้านนอกอยู่ในเมืองนะครับ ก็ได้เข้าไปแวะเวียนพี่ๆทุกท่านเหมือนกันนะ ก็มีเวลาบ้างนะครับ ก็จะเข้าไปหาเยี่ยมทักทายพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเนาะ ก็ให้กำลังใจกันครับ น่าจะ <coughs> เงียบนะไม่ค่อยกินนะวันนี้ก็ถือว่ามาทักทายเนาะก็ไม่มีคลิปลงเลยนะ เพราะว่า อย่างหนึ่งอย่างเรื่องบางเวลาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เราก็อย่างเงี้ยปลาบางครั้งไม่ได้มาตกปลาหรือมีธุระไปอย่างเงี้ยมันเราก็ก็ไม่ได้ทำคลิปอะไรนะฮะก็ขออภัยและให้กำลังใจด้วยนะ ถ้าคลิปมันมีเอ่อไม่ค่อยมีคุณภาพเท่าไหร่บางครั้งนะ เดี๋ยวรอคลิปหน้านะ คลิปหน้าที่ว่าจะไปอัมพวาและเพชรบุรีนะสองที่เลยนะ แต่เพชรบุรีนี่วังตะบูนเนี่ย ผมวังวังตะบูนมั้งผมไม่แน่ใจว่าแม่น้ำอะไรนะ ไปสองที่นะแม่กลองกับวังตะบูน สมุทรสาครกับเพชรบุรี สมุทรสงครามเออกับเพชรบุรี โอ้เงียบแล้ว เงียบจ้อยเลยฮะ ด้านหลังไม่ต้องพูดถึงที่สระนะ เงียบ ไงวันนี้ก็ถือมา ถือว่ามาทักทายแล้วก็มาให้อาหารปลา <laughs> ด้วยกันนะครับ เงียบไปละค่ำพอดีเลยครับ ก็มาทักทายนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการกำลังใจเนาะมาข้างมาก็มาไม่ได้ตกปลาก็มีนะมาตัดหญ้ามาถ่ายมาทำความสะอาดนะครับ ที่ตรงนี้เรายังทำมาหากินอีกนานอยู่นะ เดี๋ยวรอ มัน มีเวลากว่านี้ก็จะตัดหญ้าอาจจะปลูกผักปลูกอะไรก็ว่าไปต่อนะเมื่อก่อนปลูกพริกเต็มเลยตายหมดน้ำท่วม อ่ะ ก็ เงียบไปเลยนะตอนนี้ก็ ค่ำพอดีด้วยนะครับก็ถือมาทักทายครับพี่ๆน้าๆทุกคนเนาะให้กำลังใจกันนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับยังไงก็เจอกัน คลิปหน้านี่ น่าจะลองไปดูด้วยกันก่อนว่าจะเป็นยังไงเนาะก็ยังไม่รู้ไม่เคยไปตกกุ้งตกปลาแถว แม่กลองแถวเพชรบุรีด้วยนะครับสมุทรสงครามด้วยนะได้เจอกันนะครับ วันนี้ก็ มาทักทายแค่นี้เนาะก็ขอบคุณมากๆนะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ